ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ 4 เดือนที่ผ่านมาวันที่ 7 ตุลาคม 2566 นั้นเนี่ยครับเกิดเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นมานั่นก็คือการที่กลุ่มฮามาสนั้นบุกเนี่ยนะครับเข้าไปยังพื้นที่อิสราเอลและมีการดำเนินการเนี่ยครับ เรียกว่าโจมตีอิสราเอลจนทำให้มีประชาชนและทหารของอิสราเอลนั้นเสียชีวิตไปกว่า 1,200 คนด้วยกันหลังจากนั้นสถานการณ์ก็เริ่มที่จะลุกลามบานปลายเมื่อกองทัพอิสราเอลนั้นได้มีการปิดล้อมฉนวนกาซานะครับและมีการไล่ล่ากลุ่มฮามาสซึ่งพวกเขาปฏิบัติการมาแล้วเนี่ย4 เดือนเต็มๆคุณผู้ชมครับทำให้มีประชาชนในฉนวนกาซานั้นเนี่ยตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยครับกว่า 27,000 คนด้วยกันสถานการณ์นั้นเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นครับเพราะว่ามีพันธมิตรของปาเลสไตน์หลายกลุ่มนั้นเนี่ยได้ออกมาดำเนินการตอบโต้การกระทำของอิสราเอลและพันธมิตรของอิสราเอลอย่างสหรัฐอเมริกา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับนอกจากการสู้รบที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาแล้วการสู้รบเนี่ยบริเวณทางตอนเหนือของอิสราเอลหรือว่าทางตอนใต้ของเลบานอนนั่นก็เป็นการสู้รบระหว่างทางด้านกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันล่าสุดนั้นเนี่ยครับกองทัพอิสราเอลออกมาบอกนะครับว่าพวกเขาเนี่ยได้มีการดำเนินการในการตอบโต้กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ไปถึง 3,000 กว่าครั้งด้วยกันจากในระยะเวลา 4 เดือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็มีการอพยพเนี่ยครับทางด้านประชาชนทางตอนเหนือของอิสราเอลเนี่ยออกจากพื้นที่เพราะหวั่นวิตกว่าจะมีได้รับผลกระทบเนี่ยจากการสู้รบนั่นเองนะครับนอกจากนั้นอีกกลุ่มหนึ่งที่ออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ก็คือกลุ่มฮูตีที่มีฐานที่มั่นอยู่ในเยเมนฮูตีเองนั้นเนี่ยได้ออกมาโจมตีเรือบรรทุกสินค้าอย่างต่อเนื่องแม้ว่าสหรัฐอเมริกาเองนั้นเนี่ยครับได้มีการจัดตั้งกองกำลังทางเรือในการที่จะปรามกลุ่มฮูตีแต่ดูเหมือนว่าไม่เป็นผลเนื่องจากว่ากลุ่มฮูตีนั้นเนี่ยยังคงมีการโจมตีเรือบรรทุกสินค้าอย่างต่อเนื่องและมากไปกว่านั้นฮูตียังได้ขยายอิทธิพลด้วยการโจมตีเนี่ยครับเรือของทางด้านกองทัพสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือพิฆาตเรือรบต่างๆของกองทัพสหรัฐก็ถูกฮูตีนั้นโจมตีอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันในขณะที่เรือบรรทุกสินค้าที่มีการควบคุมไปจอดเอาไว้เนี่ยในน่านน้ำของเยเมนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับฮูตีนั้นก็ไปสร้างรายได้จากการที่ให้คนนั้นขึ้นไปชมเรือลำนี้เก็บค่าชมเนี่ยเพียงคนละ$1เท่านั้นเองนะครับนอกจากนั้นเองกลุ่มฮูตียังคงประกาศก้องนะครับว่าพวกเขาจะดำเนินการในการตอบโต้เรือบรรทุกสินค้าทุกลำที่แล่นผ่านทางทะเลแดงที่มีความเกี่ยวข้องกับ อิสราเอลมีความเกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาและมีความเกี่ยวข้องกับทางด้านอังกฤษนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกลุ่มที่เข้าไปโจมตีพื้นที่ต่างๆในเยเมนซึ่งเป็นเขตอิทธิพลของกลุ่มฮูตีนั่นเองนะครับนอกจากนั้นยังมีกลุ่มติดอาวุธเนี่ยตามพื้นที่ต่างๆในตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นในอิรักไม่ว่าจะเป็นในซีเรียก็มีการเคลื่อนไหวนะครับโดยการโจมตีไปยังฐานทัพต่างๆของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคแห่งนี้ในประเทศแห่งนี้นะครับหลายครั้งด้วยกัน ถ้าไล่เรียงมาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2566 จนถึงปัจจุบันนั้นเนี่ยครับสหรัฐอเมริกาออกมาบอกว่าฐานทัพของพวกเขาถูกโจมตีไปแล้วเนี่ยถึง170 กว่าครั้งด้วยกันในการโจมตีเหล่านั้นก็จะทำให้เกิดความเสียหายบ้างสกัดได้บ้างมีผู้ได้รับบาดเจ็บบ้างแต่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตจนกระทั่งที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยครับหนักที่สุดนั้นก็คือเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาเมื่อฐานทัพแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในประเทศจอร์แดนอยู่บริเวณพรมแดนติดกับประเทศซีเรียนะครับที่ชื่อกันว่าทาวเวอร์ 22 นั้นถูกโจมตีและปรากฏว่ามีผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้3รายด้วยกัน3รายนั้นล้วนแล้วแต่เป็นทหารอเมริกันทั้งสิ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีทหารอเมริกันอีกอย่างน้อยเนี่ยครับ34 คนได้รับบาดเจ็บมี8คนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับและ8คนนี้ต้องถูกส่งตัวไปรักษาที่ประเทศเยอรมนีเหตุการณ์ตรงนี้แหละครับมันก็ก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นและหลายฝ่ายนั้นกำลังหวั่นวิตกกังวลว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางนั้นอาจจะลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามใหญ่เพราะนี่เป็นความต้องการของสหรัฐอเมริกาใช่หรือไม่ที่ต้องการก่อสงครามใหญ่ในภูมิภาคแห่งนี้เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมาไล่เรียงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในตะวันออกกลางและจะชี้ให้เห็นว่า โอกาสที่จะเกิดสงครามใหญ่นั้นเกิดขึ้นได้หรือไม่ครับสถานการณ์ในตะวันออกกลางนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับหลายคนก็โฟกัสไปที่กองกำลังติดอาวุธที่อยู่ในซีเรียและอยู่ในอิรักซึ่งล้วนแล้วแต่นะครับได้รับการบอกกล่าวว่าอิหร่านนั้นเนี่ยเป็นผู้ให้การสนับสนุนในกลุ่มติดอาวุธเหล่านี้และที่ผ่านมานั้นสหรัฐอเมริกาก็ออกมายอมรับนะครับว่าฐานทัพของพวกเขาถูกโจมตีถูกเล่นงานตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานั้นเนี่ยไปมากกว่า 170 ครั้งด้วยกันการโจมตีนั้นอาจจะดูว่าเล็กน้อยนะครับดังนั้นผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมีฐานทัพเนี่ยอยู่ในประเทศซีเรียและอยู่ในอิรักรวมถึงในจอร์แดนเนี่ยหลายพื้นที่หลายจุดด้วยกันถ้าจากแผนที่ตรงนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เป็นฐานทัพของต่างชาติที่อยู่ในประเทศซีเรียด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเห็นว่าจะมีฐานทัพของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ถึง5ฐานทัพด้วยกันนะครับตามพื้นที่ต่างๆ พื้นที่ที่สำคัญที่อยู่ใน ซีเรียนั้นเนี่ยครับก็คือฐานทัพหมายเลข2นะครับคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นฐานทัพสำคัญมากที่ทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยคงกำลังทหารเอาไว้เนี่ยราวๆ900 นายด้วยกันนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีฐานทัพของรัสเซียนะครับที่ปฏิบัติการอยู่ในประเทศซีเรียและจริงๆแล้วเนี่ยยังมีฐานทัพของทางด้านตุรกีด้วยนะครับที่มีการประจำการทหารเอาไว้ในพื้นที่เหล่านี้นะครับตอนนั้นเนี่ยปฏิบัติการเนี่ยคุณผู้ชมที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2017 ก็บอกว่าเป็นการปฏิบัติการไล่ล่ากลุ่ม IS หรือว่ากลุ่ม ISIS ที่ตอนนั้นไปยึดครองพื้นที่บางส่วนของซีเรียและก็ของอิรักเราก็จะเห็นเนี่ยครับว่าในส่วนของประเทศซีเรียนั้นก็จะมีพื้นที่พรมแดนเนี่ยครับคุณผู้ชมครับติดกับทางด้านจอร์แดนติดกับทางด้านอิรักและติดกับทางด้านตุรกีตรงนี้เองเนี่ยครับก็เป็นพื้นที่ที่เป็นเขตอิทธิพลของทางด้านอิหร่านนะครับที่มีการส่งกองกำลังเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้นอกจากนั้นถ้าไปดูฐานทัพอื่นๆนะครับก็จะเห็นรายละเอียดมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับฐานทัพนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะเห็นชัดเจนนะครับว่านี่เป็นฐานทัพเนี่ยนะครับฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาประจำการอยู่ในประเทศซีเรียนะครับแล้วถ้า ตอนนี้ฐานทัพที่สำคัญเนี่ยครับก็คืออัลทาฟนะครับกับทางด้านในส่วนของอัลโอมา อัลโอมานั้นเนี่ยจะเป็นฐานทัพเป็นจุดหลักเลยนะครับที่สหรัฐอเมริกานั้นจะใช้ในการดูดทรัพยากรธรรมชาติของซีเรียนั่นก็คือน้ำมันนั่นเองนะครับเราก็ไปดูต่อนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นนะครับว่านี่เป็นเขตอิทธิพลต่างๆของสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาตั้งฐานที่มั่นเนี่ยครับแล้วก็ดูดน้ำมันคุณผู้ชมเห็นเนี่ยครับเราจะเห็นเป็นสีที่เป็นจุดชัดๆกับเป็นสีที่มันดูจางๆเบลอๆเป็นสีแดงตรงสีแดงเหล่านี้แหละครับนั่นเป็นสีที่สหรัฐอเมริกามันตั้งฐานทัพแล้วก็ดูดน้ำมันดูดพลังงานของประเทศซีเรียกลับไปนะครับ กลับไปเพิ่มต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ ในภาพต่อไปนี้ก็เป็นพื้นที่นะครับเขาเรียกว่าเป็นฐานทัพของต่างประเทศที่อยู่ในประเทศซีเรียนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับผมไม่อธิบายต่อไปภาพต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือปฏิบัติการของทหารสหรัฐอเมริกานะครับที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางดังนั้นเนี่ยนอกจากในซีเรียในอิรักเนี่ยครับก็ยังมีในจอร์แดนที่สหรัฐอเมริกานั้นยังคงส่งกองกำลังทหารเข้ามาปฏิบัติการอยู่จริงๆเนี่ยมีในกาตาร์มีในบาเรนมีในโอมานด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่านั่นไม่ใช่ สิ่งสำคัญเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญนั้นก็คือในซีเรียและในอิรักเพราะว่าในสองประเทศนี้เนี่ยเป็นเขตอิทธิพลที่อิหร่านนั้นเข้าไปมีกองกำลังติดอาวุธเนี่ยครับคอยที่จะดำเนินการก่อกวนสหรัฐอเมริกาอยู่บ่อยครั้ง ผมจะให้คุณผู้ชมนั้นไปดูภารกิจของสหรัฐอเมริกาที่เขาเนี่ยส่งกำลังทหารเข้ามาประจำการอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ครับ